ชอบแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่
ทำไมโอ้โหอะไรอ่ะ
นี่เห็นเลยนะ
ทำไมฮะ
นี่ลูกสาวลูกสาวน่ารักมากอย่างนี้เลย
ทำไมอ่ะ หาทีไม่เจอเหมือนกัน
ลิ้นดีลิ้นดีแต่เมื่อกี้ซ้ายมือกระซิบเลย
เออ กระซิบว่า
แม่
ทำไม
เอาผัวมาไหม
เฮ้ย อะไรฮะ อะไรกัน เดี๋ยว ในป้ายโฆษณาไม่มีนะฮะ
นี่
มันไม่มีในนั้นนะ
และแอบกระซิบนิดนึง
กระซิบว่า
ผัวเป็นศิษย์เก่ามหิดลด้วย
นี่บ้านอยู่แค่ข้างหลัง
และถ้าเขารู้นะ
เขารู้ว่า
ว่าเอกอะไรนะเขาจะอับอายนะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ผัวกูเรียนเอกดนตรี
โอ้โห นั่นเรียนแล้วเหรอ
เรียนแล้ว
โอ้โหผัวมึงไม่ได้อะไรเลยนะ
ไม่เอางี้ เดี๋ยวให้มาก็ได้แต่ถ้าลองท่อนนี้ดัง
เดี๋ยวคุณพูดอะไรเมื่อกี้นี้
อุ๊ยให้ขึ้นก็ได้แต่ถ้าลองท่อนนี้ดังก่อน
วันนี้มาด้วยเหรอ
มาด้วย
เฮ้ย
มาด้วย
อะไรทำไมกูไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ย
แต่ต้องลองท่อนนี้ดังก่อนนะคะ
อ๋อต้องเช็คก่อน
ถ้าท่อนนี้ดังปุ๊บ
ถ้าดังให้ขึ้นเลย
เดี๋ยวปล่อยผัวขึ้นมาเลย
จริงไหมเนี่ย โม้ไม่ได้นะ
เอามา
เอาขอฟังหน่อยท่อนนี้เอาดังๆ เตรียมตัว โอ้โห อยากเจอจังนะผัวชาวบ้านเนี่ย โอ้ย
เออ
อะไรมึงโม้ปะเนี่ย
มาหรือเปล่าคะ
นี่เขาร้องดังด้วยนะ
อยู่ไหนคะขออนุญาต
ร้องดังด้วยนะ
ขออนุญาตเชิ
อย่าบอกว่าไม่มานะ
ญผัวสุดที่รักขึ้นมาเลยค่ะ
นี่ถ้าไม่มามึงออกไม่ได้เนี่ยวันนี้คนเยอะด้วยนะ เดี๋ยวเฮ้ย ขอเสียงให้บิ๊กหน่อยได้ไหม โอ้โหเป็นที่มาของคำว่าหล่อลื่น เดี๋ยว กินทำไมฮะกินทำไมมันมีเมียแล้ว
อยู่ตรงนี้ค่ะ คุณพูดไปสิคะว่าคุณเรียนปีไหนแล้วเอกอะไรยังไงที่นี่ถามจริง ไม่ต้องอายสถาบันหรอก โอเคนะดูดิดูกล้องนี่ประมาณ 150,000
มันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวกับสถาบันเกี่ยวกับมึงคนเดียว
เรียนอะไรยังไงคะ
เรียน MS นะครับดุริยางคศิลป์
ไหนมีป่ะวันนี้มีป่ะ มีเอ้ยมีเหรอเอ้ยมีด้ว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 ย นี่คุณมีรุ่นน้องนะคุณมีรุ่นน้องนะ
มีรุ่นน้องนะคะมีรุ่นน้องนะคะโอเคยืนตรงนี้ค่ะโอเคนะคะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย
เดี๋ยวนะคะเตรียมนะคะเตรียมเต้นนะคะ
โอ้ยนี่ก็โปรยจังเลยเฮ้ย
โอเคนะคะ
เฮ้ย
อากาศมันร้อนคนไม่ใช่หุ่นยนต์
เดี๋ยว โอ้ย เอาเพลงนั้นดิ
เออ
เอาเพลงมึงสิ
ไปยืนดีๆนะคะผู้ชาย
ไอ้นี่จะปรับตัวไม่ทันเลย
แหมไม่มีกูคุมเรื่องแต่งตัวนี่ใส่กางเกงฟิตใหญ่แล้วนะ และไม่รู้จักกับน้องหรือเปล่าไปชี้หน้าน้องเขาได้ยังไง
ไม่เอา
โอเคนะคะยืนนะคะมาค่ะฮะ
เอ้า
อีลูกเธอซอทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่บอกเองเอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอด
โอ้ ย ตายแล้ว
อีลูกชอบแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่
ศิษย์เก่ามหิดลเว้ย
ขอบคุณนะคะที่ขึ้นมาสร้างสีสัน
เอาแค่นี้เหรอ
แค่นี้พอแล้วนะคะ
แค่นี้เหรอ
สัญญาเลยนะคะ
สัญญาว่า
กลับไปจะจัดให้หนักๆ
โอ้ย พาไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้
พาไปกินก๋วยเตี๋ยวหนักๆเลยขอบคุณค่ะเดินลงได้เลยค่ะโอเคนะคะ ใครเป็นคนเลือกกางเกงตัวนี้ให้มันใส่วะเนี่ย
แหมข้างหน้ามีอะไรอววร
แหมตอนพี่บิ๊กเต้นด้านหน้ายืนถ่ายคลิปนี้เลย
ทำไมอ่ะ จะเขินทำไมเนี่ย
น่ารักน่ารักน่ารักฝากไปด้วยนะคะอีลูกช่างสอนแล้วกันนะคะ
ว่า เอ้าโอ้ย
อีลูกช่างสอนทำไมชอบสอนทำไมชอบสอนเอาไม่รอดเอาไม่รอดไม่รอดอีลูกชอบแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่ทำไมชอบแซ่
เยอะ
แล้วเมื่อไรของชีวิตมึงจะดีอยู่เรื่องคนนั้นไปเรื่องคนนี้เลยอยู่กับพี่ตลอดใครจะไปดีสู้แม่มึงเหล่านี้ทำอะไรได้แค่นางเมานี่แค่เธอนั้น
พร้อมกันดังๆว่า
สาระแน่ ไม่มีใครดีเท่าแม่น้อยแม่คนดี แม่ที่แม่
ร้องได้หรือเปล่า เอาไป
เก่งเหลือเกินแม่ก็แซ่บเหลือตัวนี่มันชีวิตกูเดี๋ยวกูเดินเองไม่มีใคร ที่เขาเหมือนเมีย แม่คนดี แม่จีมา ที่ลูกสอนไม่ต้องสอนไม่ต้องสอนไม่ต้องไม่รอไม่รอไม่รอ ที่ลูกแซ่ไม่ต้องแซ่ไม่ต้องแซ่ไม่ต้องแซ่ ที่ลูกสอนไม่ต้องสอนไม่ต้องสอนไม่ต้องไม่รอไม่รอไม่รอ ที่ลูกแซ่ไม่ต้องแซ่ไม่ต้องแซ่ไม่ต้องแซ่ แม่ลูกช่างสอดนะ